สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ ผ่านวันที่เก้าเดือนเก้าไป เราก็ช้อปปิ้งของหลายอย่าง แล้วของข้างหลังนี้ก็คือสินค้าหนึ่งบาท เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าสินค้าหนึ่งบาทในวันที่เก้าเดือนเก้ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เรามาแกะทีละชิ้นกันเลยฮะกระดาษทิชชู่ ได้แมสมาสองแพ็ค แพ็คละหนึ่งบาท หนึ่งแพ็คมีสิบชิ้น สีดำหนึ่งบาท สีขาวก็หนึ่งบาท เม็ดทำความสะอาดกระจกรถยนต์ สิบก้อนหนึ่งบาท เกาลัด พร้อมกินหนึ่งบาทแก้วตวงถ้วยตวงอันนี้ก็หนึ่งบาท ไม้แขวนเสื้อ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตรหนึ่งบาท เจลแอลกอฮอล์ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สเปรย์และเจลแอลกอฮอล์ขวดละหนึ่งบาท ซื้อมาหกขวด ขนาดก็จะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้ยางมัดผม ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง กางเกงเด็กทูโทน หลานต้องได้ใส่กางเกงอันนี้ ที่ใส่ชักโครก ได้มาสองแพ็ควาย นี่มันเป็นก้อนอย่างนี้ ข้าว หนึ่งบาท ซื้อมาสองแพ็คหนึ่งบาทสบู่ สบู่มาดามเฮง ก้อนละหนึ่งบาท ซื้อมาหกก้อน โอ้โห โถเครื่องปรุง ชิ้น โถ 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 โถเครื่องปรุง เออ เหมือนอุทานอะไรสักอย่าง ใบละหนึ่งบาท ซื้อมาสามใบ จบไปแล้วสำหรับการแกะของวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ ก็ซื้อมา ซื้อมาประมาณ สามสิบ กว่าชิ้น ชิ้นละหนึ่งบาท ช็อปอย่างมีสติ โปรดติดตามครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปใช้ก่อนของหนึ่งบาทเยอะ เนี่ยทิชชู่